สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมไม่ไงติงก็กล้องมาจอหน้าผู้ค่ะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง
แม่ติ๊กสิพาย่างเลาะพยุดนั่งให้ละย่างให้ละกินข้าวกัน
ครับ อาญาเพิ่น ทีมงานฮอดใส่แล้ว ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกาครับ
ทีมงานให้เฮาแล้วไป 70% แล้ว
70% 80% แล้วเราวิ่งไปถึงว่าอะไร
ทีมงานเราเสร็จไป 60-70% แล้วพี่น้อง มื้อนี้อยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ร้านกินซ่า
ตลาดกินซ่าเด้อพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ
มากินข้าวพี่น้อง
น้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งหุ่นใหญ่ไล่
ซุ้มเลยซุ้มกลางมาเลยเรา ไหนล่ะ แต่มึงอุ้งยิงมาแล้วบ่นะเรา
แล่นน้ำยายไล่เกิน อุ๋งอิ๋งยัง อุ๋งอิ๋งมาแล้วพะนะยายไล่ว่าไปเบิ่งน้ำยายไล่กันพี่น้อง
สาวมาแล้ว
ยายไล่ว่าอุ๋งอิ๋งลูกสาวมาแล้วพะนะ
เอาพัดลมใหม่ลูกแน่
ไปหยุด
โอ้ยหยุด
ยายไล่ว่าเอาพัดลมไม่ลูกแน่พะนะ
มาพี่ มาแล้วจ้าใส่ชุดแต่งตัวมาพร้อมแล้ว
พี่น้องยายไล่ว่าอุ๋งอิ๋งมาแล้วไปเฮาไปเบิ่ง
ดูดิ มาเบิงพี่น้องมาเบิง เบาก็เบาน้ำก็เบาน้ำหาแดกดาก
โอ้ยเครียดให้ไผน้อยจังบ่เว้านำเครียดให้พ่อแล้วบาดนี้
เกลียดเลย งามด้วยรูปนี้ รูปนี้งามงาม
งามอีหลี
สิคอนเทนต์มาอุ้งอิงมาแล้วเขาสิดาข้อไว้เลยเนาะ
<laughs>
อย่าด่ากันเด้อพี่น้อง อุ้งอิงมาแล้วจ้าอย่าด่าเขาไป
อุ๋งอิ๋งมาแล้วจ้ายายไล่ว่าเมียตีกับฟ้าวแล่นมา
FC ก็ฝากมาเบิ่งแน่เนาะ
เอ้ย FC กับฟ้าวมาเบิ่ง
เออ เนี่ยถ้ามันไกลพอมันก็สิบ่เป็นตาเบิ่ง ต้องเอาลงจังซี่ประมาณนี้เออ
สวยแล้วบัดทีนี้
เอาเขาก็ไปป่าพากันมาถ่ายรูปเนาะโอ้ยหาแดกดาก
เออสิละถ่ายซุปตาเนาะจังใดก็ จักใดก็เป็นตาเบิ่งคือเก่าแม่น
จังได๋เพิ่นก็เบิ่งคือเก่าเด้ ไม่ได้ร้องเพลงหยังแน่ลูก
เออถามเบิ่งดูสิร้องเพลงหยัง
จินตลาร้องเพลงอันนึงค่ะ
<laughs> วางได้ก่อยายไล่
ขอฝันพลังงานค่ะ เสียงลูกเขากำลังเป็นสาว
<laughs> แหบ แตกสาวเสียงแตกสาว
สิให้ร้องลำดวนตำใจเหรอ
แหบมหาเสน่ห์บ่ยายไล่
แอมมาเสน่ห์ จะหาผูกเปนอนนะครับบัด
ใต้เวที
แม่น
เย็นกำลังร่มสบายร่มเย็นสบาย
ถ้าอยู่มันลมมันบ่อิงติ่งเนาะ
แม่น
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องบอกนัวหัวมวน
อุ๋งอิ๋งมาแล้วอุ๋งอิ๋งมาแล้วยายไล่ว่า
จะสร้างคำ
ป๊าดคนสวยตำบักหุ่งไปแม่ยายไล่
ไม่ยศกินกับหยังเด็
กินหยังกันแล้ว
เราไปกินอันผัดไทย
<laughs>
ตลาด
ตลาดย่างขี่รถ
อ้าวเสียแบงค์ วันนี้
พัดลมเย็นดีอยู่พี่น้อง โอ้ย ลมเย็นสบายดี พัดลมแฮง ลมเย็นดี ลมเย็นดี ทีมงานเฮากำลังเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว 70-80% แล้ว 70-80% แล้วค่ะ โอ้ย แดดก็ฮ้อนพี่น้อง ใครแน่ว่ามีลมอยู่ แดดฮ้อนแฮง ต่างคนต่างไปหามุมสบาย เย็นสบายพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ลูกสาวหล่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้อง มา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  จังใดก็อายะคือเก่า ฮ้อนฮ้อน <laughs> ร้อนมากเลย สู้คือกันยายจ้อย สู้คือกัน อันนี้ก็นอนอยู่เทิงรถพี่น้อง คุณพ่อพญาจิตยกมืออยู่พี่น้อง ต่างคนก็ต่างหาหม่องเย็นๆนอนพี่น้อง อากาศร้อนแรง ต่างคนก็ต่างหามุมเย็นสบาย เฮ้ย ร้อน บ่แม่นหนาวเด้พี่น้อง ร้อน ยายจ่อย ยายจ่อยร้องเพลงหยังยายจ่อย สู้ๆเด้อยายจ่อย
แก้ความร้อน แก้ความร้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องยงยุทธ ลำเพลิน Official นี่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ได้แสนซับเร็วๆ เดี๋ยวนี้พ่อยุทธสั่งเสื้อแล้วค่ะ สิได้พี่น้องสิได้ใส่เสื้อ 50,000 ซับสไครบ์พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ เอาส่ำนี้ไว้ก่อนพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง